กราบสวัสดีผู้คนนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เรียกว่า LINE เกมเศรษฐีนะครับในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวนะครับผมอีเวนท์ที่ได้ทำการอัปเดตมาใหม่ในเซิร์ฟประเทศไทยในวันนี้เนาะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับจี้นะครับผมในสัปดาห์ที่แล้วเป็นการ pick up rate ตัวละครไปเป็นที่เรียบร้อย และในตอนนี้ก็เป็น pick up rate จี้นะครับผมเราไปดูกันหน่อยดีกว่าว่ามีจี้อะไรเข้ามาให้เราหากันอีกหนึ่งครั้งแบบง่ายๆกันบ้างนะครับผมเริ่มจากจี้แรกเป็นจี้ที่มีชื่อว่าหมวกท้องฟ้านะครับผมที่คุมเต๋าเนาะแล้วก็เลือกทอยเดินหน้าถอยหลัง แล้วก็ย้ายไปในระยะที่เราทอยได้นะครับผมมันสำคัญมากจริงๆสำหรับการวาร์ปไปยังพื้นที่ใดก็ได้ที่เราทอยลูกเต๋าได้ใน meta นี้นะครับ ต่อไปนะครับผมราชาที่ถูกในประเทศสายลุงนะครับผมคือ ไม่มีอะไรเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าเรามี บอทราชาในประเทศอยู่แล้วอ่ะก็ใช้นั้นไปก็ได้นะครับผมโอกาสสลายการนางฟ้าบนแลนด์มาร์คของฉันมันก็ไม่ค่อยจะเท่าไหร่เนาะเพราะว่าตอนนี้มันเป็น meta ขโมยเงินนะครับผมเขาก็จะขโมยเงินกันเป็นหลักต่อไปเป็นหอกปกป้องพิพากษานะครับผมก็ตกลงมาตัวเราเนาะ แลกเปลี่ยน marble เหรอ เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดว่า marble ศัตรูเยอะกว่าล่ะอันนี้มันก็น่าเห็นใจเราอยู่นะครับผม แล้วก็ได้คืนค่าก่อสร้างเมื่อตกเมืองของเราด้วยแต่ปัญหาก็คือทำไมมันเลื่อนลงไปไม่ได้ล่ะไม่ค่อยเห็นใครใช้นะเนี่ยต่อไป Star Blazer Jet นะครับผมอันนี้ก็ไม่เห็นใครใช้เหมือนกันเพราะว่าความสามารถมันไม่มีอะไรเลยนะครับผมนอกจากยกเว้นค่าผ่านทางแค่หนึ่งครั้งแล้วก็ขยับไปพื้นที่ว่างเปล่าที่ใกล้ที่สุด มันไม่มีอะไรเลยถ้าเกิดว่าพื้นที่ว่างเปล่าที่ใกล้ที่สุดมันเป็นเปลวไฟของศัตรูมันก็ตายอยู่ดีอะเนาะ ต่อไปเป็นฉลามน้ำลึกอควานะครับผมดูดสีช่องหน้าหลังแล้วก็มีทำลายลูกเต๋า แล้วก็ ก่อสร้างโดยตรงโอลิมปิกที่เลือกอันนี้น่าสนใจนะครับผมเพราะว่าโอลิมปิกใน map ใหม่ๆอ่ะ map ที่ช่องคุกอยู่ด้านบนสุดอ่ะ ถ้าจัดโอลิมปิกอ่ะมันจะมีรถมาบดนะครับผมสิ่งติดตั้งสิ่งอัญเชิญแล้วก็บล็อกพิเศษของศัตรูที่อยู่ในแถวนั้นเนาะมันจะทำให้เรานั้นเล่นง่ายยิ่งขึ้นนะครับผมอีกทั้งเมืองแพงอีกด้วยดูสิต้องแค่สั่ง น่าสนใจแต่ใช้ในกรณีที่ตัวเรานั้นก่อสร้างแลนด์มาร์คไวๆแล้วก็ไปตกแลนด์มาร์คเราบ่อยๆนะครับ ต่อไปอุปกรณ์เขียนแบบ Aqua Hover นะครับผมเป็นแปลนสามหลังเนาะบัตรเชิญปาร์ตี้แล้วก็ได้ Marble คืนตอนตก สิ่งก่อสร้าง มันก็ combo กับสามหลังแหละเพราะว่าสามหลังของเรามันจะเด้งกลับลงมาในตำแหน่งเดิมก็ใช้กับตัวที่ไม่มีการก่อสร้างแลนด์มาร์คในตัวเองเลย ประมาณนี้เป็นต้น ราชาในประเทศกักขังเหรอ ขังคุกทั้งหมดศัตรูภายในแถว ส่วนใหญ่ทุกจี้จะเป็นจี้ที่ตกเมืองตัวเองหมดเลยเนาะถึงจะออกความสามารถนะ เดี๋ยวนะเพิ่งเห็นกุญแจ 20โหดสุด 25 เยอะนะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน แล้วมันเป็นวัตถุดิบ S อะ แล้ว S ใน กล่องจี้อะมันก็หาโคตรยากเลยไม่ใช่เหรอ โดนซูเปอร์มี super shield ถ้าเกิดตัวละครไหนไม่มี super shield ก็หาได้นะครับผมแล้วก็มีผุดเมืองด้วยกันวิกได้ด้วย แล้วก็มีบัตรเชิญปาร์ตี้ด้วย แต่ตัวใหม่ๆมันก็มี super shield อยู่ในตัวอยู่แล้วเนาะอันนี้ก็น่าจะเอาไปใช้กับตัวละครเก่าๆแหละ ต่อไปคาถาหัวกะโหลกพิพากษา เปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามเป็นหุ่นไล่กาเมื่อทอยเต๋าผ่าน อันนี้ก็จะใช้ไม่ค่อยได้กับ วาร์ปนะครับผมความสามารถกอดลอยฟ้าเนาะก็คือเลือกวาร์ปไปยังพื้นที่ที่เราทอยได้แต่หน้าหลังมันก็ยังใช้ได้นะถ้าเกิดว่าศัตรูอยู่ข้างหลังอะแล้วก็เลือกทอยไปข้างหลังแต่ไม่เลือกวาร์ปได้นะครับผม แล้วก็มีคุก 40% คุกเลยเหรอจี้ใหม่จี้นี้มันแค่35เองทำไมจี้เก่าขนาดนั้นถึง40ล่ะ น่าคิดเนาะ ต่อไปซุปเปอร์ระเบิดตามใจฉันก็เอาไว้กันวิก 100% ตกนะครับประมาณนี้แล้วสำหรับจี้ที่กลับเข้ามาแต่ถ้าเกิดว่าใครนะครับผมอยากจะ หาเป็นจี้ dark ก็สามารถหาได้เลยในอีเวนต์นี้แต่มันไม่มีของฟรีอะดิเอ้ยอีเวนต์แลกเปลี่ยนแบบๆไหนขอดูหน่อยสิ ปึ๊บไม่มี นี่ไงหุ้ย8ใบอัปเกรดเป็น dark ได้เลยเหรอ อัปเกรดเป็น dark อีเวนต์นี้คุ้มนะหาแค่8อันเอง แต่มันแลกได้แค่อันเดียวอะดิ ก็เลือกอันที่เรามีก่อนก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมมีแค่นี้แล้วก็เขาดาวแบบใหม่ ก็ใกล้จะมาแล้ว วันที่25ใครอยากทำอะไรใน patch นี้ก็รีบทำนะครับผมก่อน patch หน้าจะทำไม่ได้เนาะคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าขอทุกคนมีความสุขกันได้เกมเศรษฐีประเทศเกาหลีนะครับไม่ใช่ประเทศไทยหรือเรียกว่าเกมเศรษฐีนะครับผม จุ๊บๆครับ